มอดไม้หมอนช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
บริษัท จาโก ประเทศไทย จำกัด
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านนะครับพบกับผมนายสิริไพบูลย์นุสิริหารนะครับในรายการมอดไม้หมอนท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะมอดต้นนะครับ เดินทางนะครับไปภารกิจต่างประเทศเนื่องจากว่าขบวนการสหกรณ์มีการเชื่อมโยงกันระหว่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นมอดต้นต้องทำภารกิจในภารกิจหลักของมอดต้นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือทำการเชื่อมโยงและเอาองค์ความรู้ของขบวนการสหกรณ์นะครับมาพัฒนาขบวนการของสหกรณ์ในประเทศไทยเรานะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ทางรายการเรานะครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากแขกรับเชิญนะครับมาร่วมรายการกับเราในรายการมอดไม้หมอนในวันนี้นะครับตลอดสัปดาห์ครับในเรื่องของ เล็กๆนะครับแต่ว่าเป็น โอกาสที่สดใสนะครับนำสู่ในเรื่องของความเจริญในขบวนการสหกรณ์ได้อีกอาชีพหนึ่งนะครับก็คือการปลูกไผ่นะครับจะเป็นอาชีพเสริมหรือจะเป็นอาชีพหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสหกรณ์น้องใหม่แห่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าจับตามองพอสมควรนะครับจากท่านรองประสบสินแม้นทิมนะครับรองอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ปัจจุบันนี้ครับมาผันตัวเองเป็นประธานสหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกไผ่กาญจนบุรีจำกัดสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยากจะสอบถามท่านเหลือเกิน ลอง
ครับ
รู้สึกว่าเราไปเยี่ยมชมสหกรณ์ผู้ปลูกไผ่มาตั้งปีกว่าที่แล้วนะฮะปัจจุบันนี้เป็นเช่นไรและที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรบ้างฮะอยากให้ท่านเนี่ยแนะนำกับท่านผู้ชมดูสักครั้งฮะ
ครับ ครับ ก็ต้องก่อนอื่นขอแนะนำก่อนว่าสหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกไผ่เนี่ยมีความแตกต่างจากสหกรณ์ทั่วๆไปก็คือ วิธีคิดกับวิธีการนำสู่การปฏิบัติ เรามองว่าถ้าเกิดเกษตรกรมีองค์ความรู้มีความเข้าใจในเรื่องเกษตรในแต่ละด้านดี ผลผลิตน่าจะดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มีแนวคิดว่าต้องให้ความรู้ก่อน
ฮะ
แล้วก็สร้างระบบการจัดการสหกรณ์ให้อย่างเป็นระบบ
ครับ
อันนั้นคือที่ว่ามีความต่างกับอีกส่วนหนึ่งรายได้ของเกษตรกรที่จะมาปลูกไผ่
ฮะ
กับรายได้อย่างความต่อเนื่อง
ฮะ
ที่เราคาดหวังว่า สิ่งนี้แหละจะเป็นตัว เติมเต็มหรือเป็นตัวเพิ่มรายได้ในครัวเรือน
ฮะ
แล้วก็ลดความยากจนให้กับเกษตรกรไทยในอนาคตได้
ครับอยากให้ท่านย้ำถึงในเรื่องเจตนารมณ์ นะเจตนารมณ์ที่มาตั้งสหกรณ์ไผ่แล้วไปมองธุรกิจในเรื่องของไผ่เนี่ย
ครับ
อะไรเป็นตัวจุดประกาย
ตัวจุดประกายตัวแรกก็คือเราหลังจากที่เราเนี่ยไปร่วมงานวิจัยมหาลัยเกษตรศาสตร์กับมหาลัยโชบุประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ตรงนั้นก็เป็นอีกส่วนนึงว่าใช้ผลผลิตจากภาคเกษตรคือไผ่
ฮะ
เอาผงไผ่มาเป็นอาหารสัตว์ เอาผงไผ่มาเป็นอาหารคน
ครับ
แล้วก็เอาผงไผ่มาเป็นสารปรับปรุงสภาพดินเพราะฉะนั้นจากผลงานวิจัยจากปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สาม
ครับ ครับ
ตรงนั้นแหละเป็นเป็นแรงผลักดันกับอีกส่วนหนึ่งทางคณาจารย์ก็บอกว่า เอ้ยท่านลองช่วยผลักดันหน่อยได้ไหม
ครับ
เอ่อไปปลูกเองเลยได้ไหม
ฮะ
ผมก็เลยคิดว่าถ้าปลูกเองก็คงไม่มีปัญหาแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยกลไกของการจัดการการตลาดตรงนั้นจะทำยังไง
ครับ ฮะ
ก็เลยเป็นที่มาว่า คือที่ปรึกษาผมก็คือท่านผู้ตรวจอนันต์ผู้สิทธิกุลเนี่ยถ้าเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรท่านก็บอกเอ๊ะท่านลองทั้งนี้ไปตั้งสหกรณ์ดีไหม
ครับ ครับ ฮะ
ผมว่าเอ้าไม่ยากนี่
เพื่อพูดเพื่อให้มันดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะไม่ให้มีติดขัดในเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ ครับ
ฮะ
ก็คือหมายว่าเราไปสร้างระบบการจัดการในการตลาด
ครับ
เกี่ยวกับสินค้าสหกรณ์ทั้งระบบ
ครับ
โดยใช้สหกรณ์เป็นกลไกในการผลักดัน
ฮะ ครับ
แล้วใช้สหกรณ์เป็นตัวกลไกในการเติมเต็มเรื่ององค์ความรู้ให้กับสมาชิก
ครับ
เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ทั้งหมดมันอยู่ที่สหกรณ์
ครับผม
ตัวผลิตไปอยู่ที่สมาชิก
ครับ
เพราะฉะนั้นในสองส่วนเนี่ยก็ทำหน้าที่บทบาทต่างกัน
ครับ
กับอีกส่วนที่จะมีความก้าวหน้าหรือความเติบโตก็คือสหกรณ์กับสหกรณ์
ฮะ
เพราะฉะนั้นเครือข่ายสหกรณ์ concept นี้ต้องไปด้วยกัน
ครับ
อันนั้นก็คือเป็นเป็นที่มา
ที่มาทีนี้อะไรที่ให้ท่าน ให้พูดง่ายๆว่าสามารถบอกให้ท่านผู้ชมได้ชัดเจนว่าตัวจับต้องได้ในเรื่องของผลวิจัยมีอะไรที่ชัดเจนยกตัวอย่างคร่าวๆฮะ
ผล ผลวิจัยนี่ก็คือผงไผ่จากการวิจัยเนี่ยนำไปเป็นอาหารสัตว์คือเลี้ยงไก่
ครับ
ไก่ไข่ไข่ออกมาแล้วมีคุณภาพดีมีสีแดงก็มีประโยชน์มีโปรตีนสูง
อือฮึ ครับ ครับ
หมูหมูก็เปลี่ยนสภาพจากไขมันเยอะมาเป็นเนื้อแดง
ครับ
อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งกับอีกส่วนที่เป็นอาหารอาหารที่เราทดลองก็คือเป็นไปทำคุกกี้
ฮะ ฮะ
อย่างที่โชว์
ฮะ
ทางหน้าจอนี่ฮะ
อ๋อนี่นี่นะฮะ
ครับ
ตัวคุกกี้ไผ่ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นอาชีพเสริมให้กับกลุ่มแม่บ้านและกลุ่มสตรีที่เป็นสมาชิกในการสร้างรายได้โดยการใช้ผงไผ่
ฮะ ครับผม
อันนี้คือเป็นเป็นที่มาที่ว่าวิธีคิดก็คือการสร้างธุรกิจในชุมชนด้วย
ครับ ครับ
ก็เลยตั้งสหกรณ์ขึ้นมาครับ
อือฮึอยากจะบอกได้ไหมครับว่าปัจจุบันเนี้ยบ่งบอกถึงความสำเร็จความก้าวหน้าของสหกรณ์ผู้ปลูกไผ่เป็นเช่นไรบ้างครับ
ครับ หลังจากที่เราจดทะเบียนเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
ถ้าจนถึงวันนี้ก็ประมาณสัก สิบหก เดือน
ครับ
แล้วก็หลังหลังจากที่เราออกรายการมอดไม้หมอนหรือ Farm Channel มาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คิดว่า สิบ เดือนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง
ฮะ
จากเดิมมีสมาชิกอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าคน
ครับผม
แล้วก็เมื่อปิดปีบัญชีปี ห้าหก มี เก้าสิบห้า คน
ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรเริ่มให้ความสนใจ แล้วก็มีความมุ่งมั่น
ครับผม
ตอนนี้มีมีสมาชิกเกือบ สี่ร้อย คน
โอ้โหนะครับโอ้โห
เพราะฉะนั้น ในในช่วง สิบหก เดือนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงอันนี้คือคือส่วนหนึ่งที่ว่าความสนใจ
อือฮึ ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคนคนจากเดิมเนี่ยปลูกไผ่ก็แทบจะไม่มี
ครับ
เริ่มจากที่ผมเนี่ย
อ่า
แปลงทดลอง
ครับ
กับส่วนนี้กับเครือข่ายจากร้อยร้อยกว่าไร่เนี่ยตอนนี้มีประมาณเกือบห้าร้อยไร่
ครับ ปัจจุบันนี้นะฮะจำนวนสมาชิกเกือบสี่ร้อยคนเนี่ยแปลงผู้ปลูกไผ่เนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วย
ครับ ครับ เพิ่มขึ้นด้วยทั้งสองอย่างเพิ่มขึ้นเป็น
นะฮะ เพิ่มขึ้นปริมาณเท่ากันเลยนะฮะกับจำนวนคนกับจำนวนไร่
ทวีคูณ ครับ ครับ
ครับอือหือนะฮะ
อันอันนั้นก็คือมองว่าในอนาคตตรงนี้แหละเป็นศักยภาพของการผลิตไผ่ที่จะป้อนสู่ตลาด
ครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจากผมเห็นหลายหลายหลายคนยังเห็นว่าเออมีส่วนหนึ่งที่เป็นไผ่ที่ปลูกแล้วก็ปลูกเพื่อทิ้งใช่ไหมฮะใช้สอยเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็ปลูกเพื่อทำธุรกิจแต่บางส่วนเนี่ยก็จะไปในเรื่องของเอ๊ะจะไปขายตลาดไหนอะไรยังไงเงี้ยมีการศึกษาบ้างก่อนหรือยังฮะ
ครับ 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 ครับตอนนี้เราศึกษาแน่นอนแล้วตกลงแน่นอนกับบริษัททางญี่ปุ่นมาตั้งโรงงานเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับผม
จะเริ่มเดินเครื่องก็ประมาณเดือนเมษา
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในขณะที่ตอนนี้เรากำลังปลูกแล้วก็กำลังจะดูว่าไผ่ชนิดนี้คือไผ่ซางมน
ฮะ
หรือไผ่ราชินีเนี่ย
ฮะ
สามารถที่จะใช้ตั้งแต่ใบต้นหน่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นใบก็มาทำใบชา
ครับ
ซึ่งใบชานี้มีคุณภาพจากจากการวิจัยแล้วเนี่ย
ครับ
มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ฮะ
หรือคนที่นอนไม่ค่อยหลับและดื่มชาก่อนนอนเนี่ยก็จะทำให้การนอนหลับสบาย
ครับ ฮะปกตินี่ชาที่ทั่วไปที่ดื่มชากันใช่ไหมจะเป็นทำให้แบบว่านอนนอนหลับหรือนอนไม่หลับอ่ะ
ครับ นอนไม่ค่อยหลับอะ
อ่านอนไม่ค่อยหลับถ้าดื่มชาอ่าแต่ว่าดื่มชาด้วยใบไผ่เนี่ยจะทำให้นอนหลับดีว่างั้นเถอะ
มันมีคาเฟอีน ครับเพราะมันมันมันไม่มีคาเฟอีน
นะฮะ เอามีการวิจัยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือ
เป็นการวิจัยที่รองรับนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าสหกรณ์นี้จะทำอะไรเนี่ยรู้สึกว่าจะมีองค์ความรู้นะฮะและผลการวิจัยเนี่ยเข้ามารองรับทั้งนั้นทั้งสิ้นเลยนะฮะ
ครับ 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 เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยคาดหวังว่าในสิ่งนี้นอกจากต้นไผ่ต้นไผ่แล้วเนี่ยต้นไผ่ยังมีประโยชน์ในการไปใช้ในการพืชอื่นได้อีก
ครับ
สารปรับโครงสร้างดิน
ฮะ
หรือในการทำนาใช้ผงไผ่ในการเพาะเมล็ดพันธุ์
ครับ ครับ
หรือการเพาะต้นกล้า
ฮะ
หรือการบำรุง
ฮะ
ต้นต้นพืชแต่ละตัวเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยก็จะเพิ่มความหวานให้
อือฮึ
อันนี้ก็คือประโยชน์ของการวิจัยแล้วก็นำ
ตัวนี้คือได้วิจัยและปฏิบัติเองทั้งสิ้นเลย
ครับ
ฮะ
โดยผมเนี่ยจะทดลองเองทุกเรื่อง
ฮะคือพูดง่ายๆว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องไผ่เนี่ยท่านประธานเนี่ยทำเองซะทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปปลูกข้าวด้วยใช่ไหมฮะการทำขนมคุกกี้นะฮะการทำชาใบไผ่อะไรนี่ไม่ได้ทำทั้งหมด
ครับ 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 ทำทั้งหมดเลยจนถึงตอนนี้เริ่มปลูกมะเขือเทศ
ฮะ อือฮึ
กับผงไผ่
ครับ
ว่ารสมันจะเปลี่ยนไหม
ฮะ
ปลูกดอกไม้ดอกดาวเรืองเนี่ยสภาพดอกกับต้นมันจะเปลี่ยนไหม
ครับ
อันนี้ก็ได้ทดลองมา
ฮะ
ด้วยดวงแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันเรื่องผลประโยชน์จากไผ่ไผ่กันอีกครับ
มอดไม้หมอนช่วงที่สองสนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
วีโก้เทค ทนทาน คุ้มค่า กล้ารับประกัน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการในรายการมอดไม้หมอนนะครับเราอยู่กับรายการมอดไม้หมอนนะครับซึ่งมีผู้สนับสนุนรายการกับเราบริษัทซาโกประเทศไทยจำกัดนะฮะแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตรที่มีคุณภาพนะครับวีโกเทคนะครับเอ๊ะท่านประธานครับผมอยากทราบนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยเมื่อเรามีองค์ความรู้ประกอบกับในการทำธุรกิจแล้วเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันนี้การทำธุรกิจไผ่เนี่ยขยายวงกว้างไปแบบไหนบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ในในเดือนที่ สิบหก เนี่ย
ครับ
ก็คิดว่าเป็นเดือนที่ สิบหก ที่เราเริ่มขยาย
ฮะ
ขยายยังไง ขยายเครือข่ายในการทำธุรกิจไผ่
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือก็มีการตั้งสหกรณ์ผู้ปลูกไผ่
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะมีการเพาะพันธุ์ของสหกรณ์ในในภาคเหนือ
ฮะ ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งที่จะบูมก็คือภาคอีสาน
ครับ
มีถึง เจ็ด จังหวัดตั้งแต่เลยบุรีรัมย์ยโสธร
ฮะ
หนองคาย หนองบัวลำพู
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ไปไปขยายผลในเรื่องธุรกิจก็คือเตรียมเริ่มปลูกไปแล้วประมาณหมื่นหมื่นกว่าต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นในหมื่นกว่าต้นเนี่ยจะปลูกในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดิน
ครับ
ตรงนี้คืออะไร เราก็มาดูกันว่าในส่วนรายการที่ว่าจะขยายผลกับเกษตรกรในส่วนนี้เนี่ย
ฮะ
ทางภาคอีสานเขาบอกว่าแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ฮะ ก็เรียกง่ายๆว่าทำควบคู่กันไป
ก็พูดกันไปเลยว่า
ฮะ
ในสิ่งนี้เครือข่ายที่ไปปลูกก็คือเราต้องการวัตถุดิบในอนาคต
ฮะ ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งจะไปช่วยแก้ปัญหาโลกร้อน
ฮะ
กับเป็นการปรับสภาพชุมชนให้ชุ่มชื้น
ที่สำคัญผมเห็นนะฮะท่านรองณวันนี้ไม่ว่าภาคเหนือเนี่ยที่เจอนะครับท่านผู้ชมก็คือปัญหาสภาพดินสไลด์
ครับ
นะฮะปัญหาจากการพูดง่ายๆถางป่านะบุกรุกที่ป่า
ครับ ครับ
นั่นก็คือปัญหาหนึ่งก็คือตัวไผ่เนี่ยสามารถช่วยได้พอสมควร
ครับ คือไผ่จะมีลักษณะของการเกาะดินเพราะฉะนั้นไผ่เนี่ยเป็นเรื่องของการอนุรักษ์น้ำ
ครับ ฮะ
กับไผ่ในในเรื่องของการพังสลายของดินเพราะฉะนั้นไผ่กับแฝกเนี่ยน่าคิด
ฮะ ครับ
ว่ามันน่าจะไปคู่กันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นกรมที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อือฮึอือฮึ ครับ
อาจจะต้องไปดูอีกทีว่าแต่ถ้าดูจริงๆก็คือเราเนี่ยทำร่วมกับกรมพัฒนาที่ดินตอนนี้
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นนักวิชาการก็จะมาวิเคราะห์ร่วมกับเรา
ฮะ
ก็เลยมีมุมมองว่าปีนี้ ไผ่กับการ พังทลายของดิน
ครับ
กับไผ่กับการอนุรักษ์น้ำ
ครับ
น่าจะไปด้วยกัน
ฮะ
จะช่วยเติมเต็มในเรื่องของแฝกกับไผ่น่าจะไปด้วยกัน
อืมแล้วผมได้ข่าวมาอีกด้วยนะฮะว่าหลังจากที่ไปร่วมงานที่มีการสัมมนาในเรื่องของไผ่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เห็นว่าในเรื่องของไผ่เนี่ย ในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการประหยัดในการใช้ปุ๋ยระหว่างการปลูกพืชได้อย่างชัดเจน
ครับ ครับ ครับคือ
ในบริเวณพื้นที่ที่ปลูกไผ่นะฮะ
ครับก็คือหมายความว่าตอนนี้เราเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีคิดกับการเติมเต็มเรื่ององค์ความรู้ว่า การปลูกพืชจะต้องทำดินให้ดีก่อน
ฮะ
ทำดินให้สมบูรณ์ก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นผงไผ่เนี่ยมันมีอินทรีย์วัตถุสูง
ครับ
แถมยังมีจุลินทรีย์ที่ป้องกันวัชพืชได้ด้วย
ครับ
โรคติดต่อได้ด้วย เพราะฉะนั้นเกษตรกรตรงนี้แหละที่คิดว่าลดต้นทุนไปในตัวว่าถ้าใช้ผงไผ่
ครับ ครับ
เป็นสารปรับสภาพดินในการปลูกพืชต่างๆ
ครับ
มันก็คือลดรายจ่ายเรื่องการยาฆ่าแมลงก็ดีหรือปุ๋ยเคมีก็ดีตรงนี้จะช่วยไปเลยในในในทางตรงและทางอ้อมไปเลยครับ
ฮะ ครับ ครับฮะแล้วในทางปฏิบัติแล้วในการทดลองเนี่ยในเรื่องของตัวที่นำผงไผ่ไปใช้กับที่ไผ่ที่ย่อยสลายแล้วนะฮะ
ครับ
ที่เอาไปใช้กับพืชเนี่ยอะไรที่เห็นเด่นชัดฮะ
ตอนนี้ที่ที่เห็นเด่นชัดคือกล้วย
ฮะ
กล้วยจะมีคุณภาพการโต แล้วก็ผลผลิตของกล้วย
ครับ
อันนั้นส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของมะเขือเทศรสจะเปลี่ยน
ครับ ฮะ
ความหวานความคืนจะไม่มี
ครับ
กับถ้าเป็นดอกไม้คือผมจะปลูกดาวเรือง
ครับผม
ดาวเรืองเนี่ยระหว่างสองแปลง แปลงที่ใช้ผงไผ่กับแปลงที่ใช้ปุ๋ยทั่วๆไป
ครับ
ปรากฏว่าอายุของการเก็บเกี่ยวหรือต้นไม้เนี่ยเขียวออกดอกเยอะจะมีความต่าง
ฮะ ครับผม
ถ้าใช้ผงไผ่จะมีอายุกันเกือบสี่สิบห้าวันถึงหกสิบวัน
ครับก็คือพูดง่ายๆว่าสภาพดินนะฮะดีขึ้นอย่างเห็นชัดเจน
ครับ ดินดี ครับ
นะครับเพราะว่าแล้วก็เป็นการเพิ่มอายุพืชด้วย
ครับ
นะที่เห็นกันอยู่แล้วสิ่งที่คาดหวังกับธุรกิจไผ่ที่สหกรณ์ดำเนินการอยู่นี่แหละฮะเป็นอย่างไรบ้างครับ
สิ่งที่คาดหวังเนี่ยเราก็มองว่าถ้าอนาคตการปลูกไผ่หนึ่งไร่เนี่ยเราจะคาดหวังสมาชิกเราน่าจะมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณสัก
ครับ
สามพันห้าร้อย บาท
ครับ
อันนั้นคืออะไร ก็คือการเก็บต้นไผ่ การเก็บหน่อไผ่ การเก็บใบไผ่
อือฮึ
มาขายได้หมด อันนี้คือส่วนหนึ่ง
พูดง่ายๆว่าปัจจุบันเนี่ยในแนวความคิดของสหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกไผ่เนี่ยไม่ได้มองว่าตัดหน่อขายอย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหมฮะมันยังมีตัวอื่นที่ทำได้ทุกตัว
ครับ
ในตัวของพูดง่ายๆว่าเกิดมาเป็นต้นไผ่เนี่ยทำได้ตั้งแต่ใบยันรากว่างั้นเหอะ
ครับ อย่าง อย่าง อย่างใบ ใบไผ่ซางมนนี่นะฮะ
ครับ
เราก็จะบอกว่า เฮ้ย เราเคยคิดว่าต้นทุนนี้เราจะซื้อกิโลละเท่าไหร่ดี
อือฮึ
แล้วก็ประมาณขั้นต้นว่าน่าจะไม่น้อยกว่าสัก ยี่สิบห้า บาทหรือ สามสิบ บาท
ครับ
ต่อกิโล
ฮะ
อันนี้ก็คือมา มาแปรรูปเป็นใบชา
ครับ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง แต่ลักษณะของกรรมวิธีนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เราต้องให้ความรู้กับสมาชิกว่า
ต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องของการผลิตใบชาอีกต่างหาก
จะเก็บยังไงจะดูแลยังไง
ฮะ
และเก็บช่วงไหนอันนี้
ครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเห็นใบไผ่มาฉันเก็บหมดเอาไปเป็นชาหมดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ คุณภาพมันจะต่างกัน
อ๋อฮะก็คือเรื่องเหล่านี้ก็มีการวิจัยว่าควรเก็บอายุอายุช่วงไหนอะไรยังไงทั้งนั้น
อะไรเงี้ย ครับ อย่างนี้ต้องเก็บก่อน เก้าโมงอย่างนี้
ฮะ
แล้วก็อายุไม่น้อยกว่า เอ่อ หกเดือนนะอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็ก็เป็น
ฮะ
เป็นกรรมวิธีของการเก็บใบไผ่
อือฮึ ครับแล้วทีนี้ในส่วนเหมือนเราพูดคุยกันเรื่องไผ่นะฮะของท่านเนี่ยเป็นเรื่องของซางมนแต่ทีนี้อยากถามว่าไอ้ตัวไผ่อย่างเช่นไผ่ตรงเอ้ยไผ่อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเช่นไรบ้างฮะเราจากการวิจัยไหมฮะ
คือเผอิญเนี่ย มหาวิทยาลัยเกษตรกับมหาวิทยาลัยชูบูเนี่ย
ครับ
เอาไผ่ชนิดนี้ชนิดเดียวที่ไปทดลอง
อืม
ในการวิจัย
ฮะ
เพราะฉะนั้นนักวิชาการก็คุยกันเมื่อครั้งที่แล้วที่ประชุมในปีที่สามเขาบอกว่าถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจเขาก็ยินดีจะวิจัยต่อ
ครับครับ ฮะ ฮะ
ว่าถ้าเกิดพันธุ์ไผ่ตรง
ฮะ
หรือพันธุ์อื่นๆเนี่ย
ฮะ
จะมีความแตกต่างไหม
ฮะ
หรือไผ่ซางก็เรียกซางหวานเนี่ย
ฮะ
ที่บอกว่ามีน้ำตาลสูงเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ยังไม่ได้วิจัยที่ไปทำไวน์ได้ทำเหล้าได้
ครับ ฮะ
อันนั้นก็ต้องวิจัยกันต่อฮะ
ครับผม ฮะ แล้วทีนี้ในส่วนหนึ่งเนี่ยการเชื่อมโยงระหว่างสหกรณ์ปัจจุบันเนี่ยฐานเดินไปเช่นไรบ้างครับ ของสหกรณ์ผู้ปลูกไผ่
ครับคือตอนนี้การเชื่อมโยงค่อนข้างดีในเรื่องของการช่วยเหลือกันอย่างสหกรณ์ผมเนี่ยสหกรณ์เกษตรผู้ปลูกไผ่กาญจนบุรีเพิ่งเกิดใหม่
ฮะ ครับ
เป็นสหกรณ์เด็กๆเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากสหกรณ์ข้าวจากสหกรณ์เกษตรปราสาทสุรินทร์
ฮะ ฮะ
สหกรณ์ข้าวชุมนุมกำแพงเพชร
ครับ
สหกรณ์ที่เกี่ยวกับน้ำมันปาล์มจากสหกรณ์เกษตรบางสะพานน้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้เครดิตเรา
ฮะ
หกสิบวันอย่างเงี้ย
ฮะ
เราก็เอาสินค้าพวกนี้มาหมุนเวียนให้บริการสมาชิก
ครับ
ก็เรียกว่าเชื่อมโยงเบื้องต้น
ฮะ อันนั้นเป็นการเริ่มเริ่มของการทำธุรกิจของสหกรณ์ผู้ปลูกไผ่
ครับ ครับ
นะ แต่ว่าในส่วนของตัวตัวไผ่ที่เป็นธุรกิจของเราเองเนี่ยเริ่มหรือยังฮะ
ตอนนี้เริ่มในแง่ของต้นพันธุ์ต้นกล้า
ฮะ อืม
ก็คือตอนนี้เรามีการจำหน่ายกล้าให้กับสหกรณ์
ครับ
ผู้ปลูกไผ่ทางภาคเหนือ
ครับ
เนี่ยเพิ่งสั่งไปประมาณ สองพัน กว่าต้น
ครับ
แล้วก็ทางภาคอีสาน
ฮะ
อันนี้คือเริ่มเริ่มในแง่ของพันธุ์
ครับ ระยะการปลูกเป็นเช่นไรไหมฮะ อยากท่านอยากให้ท่านลองพูดโดยคร่าวๆอ่ะให้เห็นภาพนิดนึง
ถ้า ถ้าการปลูกเนี่ยในช่วงแรกเนี่ย
ฮะ
หมายความว่าในหกเดือนแรก จะจะต้องดูแลเรื่องน้ำนะ
ครับ
ในปีหกเดือนเนี่ยเริ่มจะเก็บต้นได้
ครับ
พอครบสามปีขึ้นไปคือปีที่สี่
ฮะ
ลำต้นเริ่มใช้งานได้
ครับ
ใบ
ครับ
ต้นหน่อการขยายผลอันนี้เริ่มเริ่มทำงานได้
ครับ ฮะ
ก็หมายความว่าในปีห้าเก้าเนี่ย
ครับ
จะเริ่มเก็บต้นละ
ฮะ
จากการที่ปลูกเมื่อปีห้าหก
ครับ
นั่นนะก็จะเริ่ม
ฮะ
เริ่มมีผลผลิตตรงนี้
ฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของสหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกไผ่กาญจนบุรีนะฮะ เป็นสหกรณ์เล็กๆ แต่ว่าเป็นสหกรณ์ที่มาพร้อมกับองค์ความรู้และผลการวิจัยรองรับ
ครับ
ในการดำเนินงานของสหกรณ์และสิ่งที่สำคัญที่สุดตัวของท่านประธานเองนะครับก็มีเรื่อง ในเรื่องขององค์ความรู้อยู่กับใกล้ชิดกับขบวนการสหกรณ์มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับการก้าว กระโดดในการเจริญเติบโตของสหกรณ์สิ่งเหล่านี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาพูดคุยกันต่อสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดไปเสียแล้วนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับทั้งสองท่านนะครับก็ขอกราบสวัสดีครับ